อันนี้
เพราะรายการบอกว่ารายการชิวๆอยากทำอะไรทำเลย
แต่เราทำได้
กูขับรถกลับบ้านเลย
ขับรถจะจับเต่ากินจับห่านกิน
อ๋อ ขอบคุณครับผมนี่ผมมาทำรายการอะไรครับเนี่ยผมไม่เกี่ยวนะครับผมผมไม่ได้เป็นผมไม่ได้เป็นพิธีกร
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เกษตรตราไร่ทิพย์
เฮ้ยโอ้ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โห
โอ้นี่เป็นไงเป็นไงนี่ผมเอามุกคุณเลยนะที่คุณสั่ง
ผมอุตส่าห์บอกไว้
เออ
ไม่คิดว่าจะทำจริงนะฮะเอ้า
เออนี่ผมเอานี่เลย
ยินดีต้อนรับก่อนครับนี่คือพี่โอ๊ต รัฐธีร์นะฮะเจอกันในเทปนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เที่ยวกินกับคนดังฮะ
ครับ
คือต้องบอกว่าในเทปนี้พิเศษมากๆเพราะว่าอย่างที่บอกไปผมไม่ต้องขับรถเอง
ใช่ครับผมเพราะว่าอะไรครับเพราะอย่างที่ผมบอกไปนั่นเองผมกำลังจะมาแทนเขาในเทปหน้านะครับฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะครับผม
อ่า ครับ พิธีกรคนใหม่นะครับพี่โอ๊ตนะฮะต้องบอกว่ามีดีกว่าทุกอย่าง
ครับ ครับครับผม ครับ
หล่อกว่านะครับรูปร่างสูงใหญ่นะฮะแต่วันนี้เนี่ยอาจจะแพ้ผม
ครับ ทำไมครับผม
เพราะเดี๋ยวผมจะพาพี่ไปเที่ยวเนี่ยคือเราไม่ใช่แค่กินไง
อืม
เราต้องมีการแข่งขันกันหน่อยถึงแม้ผมจะหล่อสู้พี่ไม่ได้แต่ผมเชื่อว่าผมเนี่ยน่าจะไม่อยากพูดไปเดี๋ยวพูดไปพี่ก็รู้ดิ
มาดิ แต่คุณ โอเคครับ
เออเอาเป็นว่ากิจกรรม adventure ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมไปรู้พร้อมๆกันฮะกับช่วงเที่ยวกินกับคนดังเอาเป็นว่าตอนนี้เราขึ้นรถเจ้า
ครับผม
Ford Everest Titanium คันนี้นะฮะแล้วขับไปกันเลยครับ
ครับผมแต่ประเด็นคือผมเพิ่งลงเปิดตัวมานะคุณให้ขึ้นกลับไปอีกรอบอ่ะ
ไปเลยไหมฮะ กลับไปอีกทีหนึ่งนะฮะเราลงมาเพื่อเปิดตัวไงเพื่อคุยกับคุณผู้ชม
อ๋อโอเคครับผมอ่ะ โอเคได้ครับเดี๋ยวขอดูทางเคลียร์ทางอีก
ไปครับอย่าสะดุดนะพี่
โอเคครับผม
ผมแค่สะดุดตอนลงตอนกลับขอละหล่อเออขอละหล่อ
โอเค ครับ
โอ้โหแล้ววันนี้ฮะต้องบอกว่าเป็นเกียรติอย่างมากครับผมได้มานั่งรถเที่ยวกินกับคนดังจากปกติที่ต้องขับรถครับพี่
ครับผมวันนี้ผมเป็นคนแรกที่ขับรถใช่ไหม
<laughs> ถูกต้องฮะ
อ่าถือว่าคุณสบายเลยนะเพราะอะไรรู้ไหม
อ่า ใช่ครับผมสบายแล้วทำไมฮะ
เพราะผมกำลังฝึกไว้เป็นพิธีกรแทนคุณ
โอ้โหนี่คือเหตุผลที่ผมได้นั่งรถในวันนี้ถูกไหม
ใช่ครับไม่ได้นั่งสบายแล้วปาดเหงื่อแล้ว
โอ้ ใช่ฮะตอนนี้เริ่มเครียดแล้วฮะอยู่ดีรายได้จะหายไปนะครับอันนี้
เพราะรายการบอกว่ารายการชิวๆอยากทำอะไรทำเลย
แต่เราทำได้
กูขับรถกลับบ้านเลย
ขับรถกลับบ้านนะครับฉะนั้นทางต้องขอบคุณฟอร์ดประเทศไทยด้วยนะครับที่
ขอบคุณนะครับ
มอบเอเวอเรสต์คันนี้พี่โอ๊ตครับผม
ขอบคุณมากครับแล้วก็
ไม่รู้ไม่รู้แล้วนะ
แคปหน้าไว้สองคนนะครับถ้าคุณจะประกาศจับหรืออะไร
เออ ใช่ประกาศจับสรุปแล้วเราสองคนนี่แหละฮะเอารถกลับบ้านไปนะครับคือต้องบอกว่ารายการเราตามธรรมเนียมเนี่ยคือต้องมีให้ครบคือเที่ยวกินนะฮะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ให้พี่โอ๊ตหิวแน่นอน
ครับ อืม อืม ครับผม
ทีมงานเราเตรียมไว้เรียบร้อยพี่โอ๊ตปกติชอบกินอาหารแนวไหนสไตล์ไหนครับ
จริงๆผมเป็นคนเน้นกินเยอะไว้ก่อนนี่เวลาถ่ายละครนะ
อ่า
อาหารหลักประจำไม่ว่า วันนั้นกองละครจะทำอะไรก็แล้วแต่เขาจะรู้กันแม่ครัวเขาจะเตรียมไว้ให้ผมสองสามจานอย่างเช่นข้าวหรืออะไรอย่างนี้คนก็ชอบแซวผมเรื่องกินเยอะ
ครับ อ่า อ่าอ่า ครับ
ผมบอกทุกคนเสมอว่าผมเป็นคนไม่มีอาหารที่ผมชอบเป็นพิเศษ
อืม ครับ
ขอแค่เยอะไว้ก่อนจบ
ขอคือกินง่าย
ถูกต้อง
อยู่ง่ายแต่ของเดียวขออิ่มท้อง
ถูกต้อง ขออิ่มท้องครับ
สบายแล้วฉะนั้นวันนี้นะฮะเรามีข้าวเปล่าพร้อมกับน้ำปลานะ
อืม ขอบคุณครับผมช่วยโอ้โห
<laughs> ไม่ได้แขกรับเชิญเรามาขนาดนี้นะครับเป็นเกียรติของรายการเราจะให้กินแบบธรรมดาไม่ได้ฮะเราจะให้ตีลังกากิน
ครับ ครับ โอ้โหขอบคุณครับ
<laughs> แซวแซว
นึกนึกนึกว่าจะเป็นแบบว่าเออกินข้าวเปล่าไม่ได้นะครับเอาน้ำปลาไปด้วยไม่ใช่ตีลังกากิน
เออ เออ ตีลังกากินเดี๋ยวมีของอร่อยไม่รู้ถูกปากไหมแต่ผมเชื่อว่าพี่โอ๊ตจะกินได้เพราะพี่โอ๊ตเนี่ยดูทรงแล้วอยู่ง่ายกินง่ายคุณผู้ชมฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยสบายแล้วฮะ
ครับ อืม ครับผม
นี่ครับพี่โอ๊ตครับผมบอกเลยว่านี่คือผมภูมิใจนำเสนอมากๆนี่คือร้านบารอกัสนะฮะเขา
ครับผม อืม ครับผม
ยืนหนึ่งสุดยอดที่สุดในย่านมีนบุรีแล้ว
จริงเหรอ
จริงฮะคืออาหารเขาอร่อยมากพี่ลองหยิบกินได้เลยตอนนี้
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ครับ
ไม่ไม่ใช่นะ
ข้างหน้าจากข้างในนะข้างใน
อ๋ออ๋ออยู่ข้างในอยู่ข้างใน
เราเราหลายดอกนะวันนี้นะ
<laughs> เมื่อกี้ก็ลื่นจริงนะฮะชื่อร้านเขาคือบารอกัสลันลาแลนด์อ่าเพราะว่าอะไรถึงลันลาแลนด์อันนี้เพราะอะไรนะทีมงานนะ
อืม ครับ เอาคุณไม่ทำกันมา
พูดพูดเล่นพูดเล่นคือเพราะว่าเขามีกิจกรรมที่
คุณ
adventure หลากหลายมาก
อ๋อจะได้หลั่นล้าได้อย่างนี้
ใช่
นี่นี่นี่
ถูกครับนี่
มองไปมองมานะเห็นแบบพาลูกหลานมาอ่า
เห็นไหม ลูกๆหลานๆอ่ามาเที่ยวเล่นเนี่ยจะจับเต่ากินจับห่านกิน
อ๋อ ขอบคุณครับผมนี่ผมมาทำรายการอะไรครับเนี่ยคุณเอาผมมาทำรายการ
คือ ผมจะพาพี่โอ๊ตนะครับวันนี้นะฮะมาขี่ม้า
ครับ อ่า
ขับ เอ ที วี แต่ว่าก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรม adventure ต่างๆนานาเนี่ยเห็นพี่โปรดิวเซอร์บอกว่าเขาจะมีอาหารสุดแสนอร่อยให้เรากินก่อน
ครับ อ่าอันนี้อันนี้ผมคาดหวังนะเพราะว่าคุณคุยมาไว้ในรถนะว่าให้ผมจัดเต็ม
อ่า ครับ ผมบอกไว้เลยว่า ทีเด็ดมากทีเด็ดมากนะฮะอย่างเช่นเมนูแบบหญ้าผัดน้ำมันหอย
อ่า ขอบคุณครับผม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยผมว่าผมมาผิดรายการแล้วไม่ใช่ผม
มาผิดรายการ นะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมไปรับชมพร้อมๆกันนะเรื่องของอาหารการกินรวมถึงกิจกรรมต่างๆในวันนี้ผมอยู่กับพี่โอ๊ตเต็มวันนะฮะเจอกันแน่นอนไปครับพี่โอ๊ตครับเชิญฮะ
ครับผม ไปครับผม
นี่ครับพี่โอ๊ตครับโอ้โหผมพาพี่โอ๊ตบอกแล้วว่าอาหารต้องถูกปากแน่นอน
ครับผม อ่า
คือพี่โอ๊ตบอกผมว่าชอบกินอะไรก็ได้แต่ขอ
ที่เยอะๆไว้อ่า
เยอะๆไว้ก่อนใช่ไหมนี่เลยเราเลยเอาอาหารหลากหลายเมนูพูดอย่างนี้ฮะชิมก่อนเลย
เริ่มครับ
นะพี่โอ๊ตชิมก่อนเลย
อืม
อยากชิมเมนูไหนพี่ชิมเลยฮะ
คุณไม่ชิมพร้อมกันเหรอ
เฮ้ยพี่ก่อนเลยเพราะผมพาพี่มาไง
เอานี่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 ดีกว่านะครับเพราะว่าเป็นอันที่เขาขายไว้เยอะ
เนื้อคั่วเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าไม่ใช่สามรสเนี่ยจะออกหวานเค็มถูกไหมฮะนี่ต้อง
อืม
recheck ตลอดแต่ว่าอันนี้เนี่ยทางพนักงานของที่ร้านบอกว่า
เคลมไว้ว่าสามรส
สามรสเลยนะครับก็คือมีเปรี้ยวมีเค็มมีหวาน
อืม
เป็นไง
เฮ้ย เฮ้ย อันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมเคยกิน
เป็นไงบ้าง
ครับ
เย็นเจี๊ยบ <laughs> แซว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 เป็นไงบ้าง
ผมว่า ให้ให้ feel คล้ายแบบน้ำตกหรืออะไรอย่างเงี้ยนิดนึงป้าเพราะว่าคุณมีแบบความเผ็ดความอะไรอย่างเงี้ยข้าวคั่วเฮ้ย work ครับ work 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 เนื้อดีมาก
อ่า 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 เดี๋ยวพี่โอ๊ตอยากชิมอะไรชิมอีกชิมอีกพี่โอ๊ตชิมอีกเอาอะไรดีนี่ไหมนี่ไหมนี่ไหม
ไป ครับผมอ่านะนี่ดีกว่านี่ดีกว่าเพราะว่าเออน่าสนใจอันนี้นับว่าเป็นโรตีป่ะครับใช่ไหม
ลองไหมลองไหมลองไหมอ่า โรตีโรตีเป็นโรตี
คุณถามนู่นดีกว่าเพราะดูทรง
โอเค โรตีเนาะใช่ฮะโอเคโรตีฮะ
โอเคครับ โอเคครับ
ซึ่งพี่ต้องมีเอาช้อนตักช้อนตักเนื้อใส่เออตักเนื้อใส่ใช่นี่
ช้อนตักเนื้อใส่ใช่ไหม ไม่คุณไม่ซีเรียสเนาะช้อนเดียวกัน
ไม่ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสเอาเลยพี่ เอาเลย
อ่านี่ใช่ไหมครับ
เนี่ยพี่ตักเออพี่ตักกินกับโรตีนั่นแหละนั่นแหละ
อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ราดอย่างนี้เหรอ
อ่าร้านอย่างนั้นแหละฮะ ชอบชอบ
นี่นะครับอ่า
อ่า โอเคเป็นไงเป็นไงอืม
อืม
ให้พี่โอ๊ตริมรสก่อนเดี๋ยวค่อยถามกันรสชาติเป็นยังไง
อร่อยมากครับ ผมชอบที่รสชาติเนี่ยพอกินกับโรตีหรืออะไรเนี่ยพอดีถูกไหมเพราะว่าพอเวลาติดเค็มนิดนึงคือเอาจริงๆผมเป็นคนกินเค็มอยู่แล้วนะพอเวลาติดเค็มนิดนึงคนไทยเราจะมีอะไรกินกับข้าวแล้วพอดีถูกไหมเหมือนกันกินกับขนมปังหรือโรตีพอดี
ครับอ่า อืม อืม อ่า พอดีเลย
นี่ work work
นะฮะพอดีเลยนะฮะ
work ครับ
ซึ่งถ้าใครยังรู้สึกว่ารสจัดไม่พอมีพริกน้ำปลามาให้
ขอบคุณครับผม
นะครับผมมีพริกน้ำปลามาให้
ได้เดี๋ยวไปบุญเวศนะครับฟอกไต
นะฮะ <laughs> ดีแล้วคืออร่อยแล้วอ่ะปลาไหมปลาไหมปลาสักหน่อยไหมปลาสักหน่อยไหม
มามา มาครับมาครับ
อ่าเลยเอาเลยปลาสักหน่อยนี่คือปลากระพงนะครับที่ไปจับมาจากแอตแลนติส
ทอดน้ำปลา ขอบคุณครับแต่เห็นเมื่อกี้เขาบอกว่าบ่อนู้นไม่ใช่เหรอครับที่อยู่ข้าง
บอกบอกบอกหลังแซวแซว
นี่ดูเนื้อนะครับ
อ่าดูก่อนดูก่อนดูก่อน
จุยซี่จุยซี่นะ
ผมบอกเลยว่าร้านนี้เนี่ยคือที่หนึ่งในมีนบุรีละ
อืม
เพราะว่าทั้งมีนบุรีมีอยู่ร้านเดียว
มีร้านเดียว ผมว่าแล้ว
คือจริงๆคือ <laughs> ขอโทษนะครับ อร่อยจริงพูดอย่างนี้อ่ะดีจริงไหมล่ะดีจริงไหมล่ะ
อร่อยมากครับ หนึ่ง
เออดีจริงคือ
กา
ก็ปลาเขาทอดมาทั้งตัวนะก็ต้องมีก้างบ้างนะฮะเออ
ขอโทษครับ แป๊บนึง
นะฮะ
เออ
เออ ตำอะไรนะ
ตำตำเหล่าทะเล
ตำเหลาทะเลเอาเลยฮะ
ครับผมอย่าสิอย่าไปจี้เออ
เออโอเคโอเค เออ
มาปึ๊บ
อ่ะ
เอาเป็นว่าถ้านี่เคลมว่าสามรสนี่ก็สามรสเหมือนกัน
อ่าก็ต้อง
อ่าเพราะว่ารสชาติกำลังพอดีคุณเวลาส้มตำเนี่ยนะ
ครับ อืม
บางคนติดกินเค็มกินหวานกินอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เขาทำกลางกลางในที่นี้คือ
เขามีสามรสมันกลมกล่อมถูกไหม
รสชัดหมดใช่ชัดเจน ถูกต้องถูกต้อง
เป็นไงบ้างฮะหลังจากได้ชิมไปหลากหลายเมนูใน
อัน
รู้ความรู้สึกพี่โอ๊ตตอนนี้ที่ได้ชิมไปรสชาติอาหาร
คือ เห็นคุณทีบอกว่านี่จะเป็นเซตแรกที่เป็นเซตแบบคาวๆแบบหมายถึงว่าอาหารคาวไทยๆนะอ่า
ครับ อาหารไทยอาหารไทยอาหารไทย
ผมให้เต็มร้อย
นี่คือแค่เมนูอาหารไทยเท่านั้นนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะให้พี่โอ๊ตเนี่ยชิมที่เป็นเมนูอาหารอิตาเลียนด้วย
อ่า
อ่าที่นี่เนี่ยเขาว่ากันว่าสเต็กเนื้อเขาเนี่ยอร่อยที่สุดในมีนบุรี
มาสิ จริงปะเนี่ยเพราะ
เพราะมีสเต็กที่เดียวที่นี่ที่เดียวในมีนบุรีนะไม่ใช่
ผมไม่เกี่ยวนะครับผมไม่ได้เป็นผมไม่ได้เป็นพิธีกร
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวคุณผู้ชมมาดูอาหารอิตาเลียน
โอ้โห
เป็นไงครับเป็นไงครับ นี่คือผมบอกแล้วว่าผมจะให้พี่โอ๊ตได้กินให้อิ่มหนำสำราญจุใจ
เอ๊ะ เรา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 คุยกันในรถนะว่าเป็นคนชอบกินเยอะไว้ก่อน
เออ เป็นคนกินเยอะไว้ก่อน
อันนี้เชื่อแล้วนะครับว่าเยอะจริงดูของแต่ละอย่างนี่อันนี้ผมเซอร์ไพรส์ที่สุด
เยอะจริง มีเส้นสปาเกตตี้
เออ
นี่คือพิซซ่าสปาเกตตี้ซอสเนื้อตาไม่อยู่ที่กล้องเลยตาอยู่ที่ไวท์บอร์ด
โอเค
เป็นไงโคตรเจ๋งเขาเขียนไว้ให้นะฮะ
เพราะเขาเขียนเอาไว้นะครับ ครับผมมาเริ่มเลย
นะครับอ่ะ เริ่มเลยดีกว่าให้พี่โอ๊ตชิมโอ๊ตอยากชิมอะไรเอาก่อนเลยเลือกเลย
ปึ๊บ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  เราจะเก็บอันนี้ไว้เป็นอันสุดท้ายแล้วกันเพราะว่าดูแกนสุดนะอันนี้
อ่าโอเคจัดไป
เราเริ่มที่เนื้อก่อนเลยดีกว่า
เนื้อไหมเนื้อไหมนะไปมาแล้ว
อ่า อืม
อืม
อืม ดีครับ
เป็นไง
ย่างพอดีคือตอนแรกต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าผมขอไว้เนาะเป็นมีเดียมแร
อืม ครับ medium rare นะครับผม
ดีมากครับ
ซึ่งพอดีเลยนะผมเห็นเนื้อข้างในคือ medium rare เนี่ย
ใช่ครับ
คือข้างนอกมันจะมีความสุกส่วนข้างในเนี่ยจะออกแบบไม่ได้ดิบนะแต่มันจะมีความอมชมพู
อืม จัด อ่า
อ่า นะครับชื่อ medium rare อ่ะ
ดีครับดี ดีดี อยากให้ลองสั่งกันนะครับมาที่นี่อ่ะ
อย่าลองสั่ง นี่คือสปาเกตตี้นะครับ
ครับ
พริกแห้งเบคอนไก่อ่าโอเคสปาเกตตี้พริกแห้งเบคอนไก่นะครับผมโอเค นี่ครับโอ้ยนี่คนกินสปาเกตตี้เป็นทำแบบนี้เออนี่ครับนี่ครับ
มา ลองครับ นี่ครับ แล้วนี้
เป็นไง
เดี๋ยวคุณจะกินกับผมแล้วใช่ไหมงั้นก็ตัดนิดนึงนะ
อ่าใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่พี่ก่อนเลยพี่เราพี่หั่นกินก่อนเลยปุ๊บอ่าเอาเลยเอาเลยเอาเลยเออคือเบอร์เกอร์เนื้อนี่คือเป็นเนื้อบดถูกไหมครับเป็นเนื้อบดเนาะ
เนื้อบดครับเนื้อบดอืม
เอาเบอร์เกอร์เนื้อ
เฮ้ย
เป็น
มาอันสุดท้ายแกนสุด
พิซพิซซ่าพิซซ่ามีมีไง อุ้ย
อืม
มีชีสเยอะมากนะเมื่อกี้คือชีสเยิ้มเลยอ่ะ
เออแน่นๆนะ
อ่า
มา recap กันเลยแต่อย่าง
มา พูดกันหน่อยพูดกันหน่อย
อืม
ผมขอเริ่มที่พิซซ่าเลยแล้วกันเพราะว่าเราเพิ่งกินเลยเพิ่งกินเลยอ่ะเป็นไง
พิซซ่าเราเพิ่งกินไปเนาะ ชีสแน่นครับ
อ่า
แน่นมากแล้วก็ตัดปัญหาคนลังเล
อยากกินสปาเกตตี้
คิดไม่ถูก เออ
อยากกินพิซซ่า
คุณกินไปเลยสั่งเมนูนี้ไปเลย
ทีเดียวเมื่อกี้พนักงานเขาบอกว่าผมงงมากพนักงานไม่อยากขายของนะบอกว่าจะได้ไม่ไม่เปลืองเงินกับพี่ประหยัดงบแทนที่จะเชียร์ขายอ่ะพี่กินพร้อมกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยแต่อันนี้คือเป็นไอเดียที่ดี
ได้ที่สอง เป็นไอเดียที่ดีถือว่า
อ่า
work ครับ work
ครับ
อันนี้แล้วก็ตามมาที่เนื้อ
ชอบเนื้อไหมชอบเนื้อไหม
ชอบมากสุดยอด
อ่า นี่คือเนื้อสันนอกนะฮะถูกใช่ดูไว้บอร์ดแล้วเออสันนอก
ถือว่า ใช่ ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
ครับ
แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอากาศไม่เป็นปัญหาเพราะว่าอย่างที่ทีบอกไว้
อ่ะ
ถ้าคุณแบบทำสเต็กดีทำสเต็กถูกต้อง
ครับ
เนื้อยังไงก็ดี
มันจะยังจุยซี่อยู่
ถูกต้อง
นะครับเนื้อจะยังจุยซี่อยู่ดูน่ากินนะครับอ่ะ
ถูกต้อง และก็ตามมาด้วยสปาเกตตี้นะครับ
พริกแห้งเบคอนไก่
อ่าเป๊ะเป๊ะ
อ่าไม่พูดหลายทีแล้วจำได้ละ
พูดอะไรที่อืม
นะฮะ
ผมก็ชอบแต่ ผมชอบเบอร์เกอร์ที่สุดอ่า
แต่อะไร อ่า
เนื้อข้างในดีมากครับอันนี้ไม่เล่นจริงๆ
เนื้อบดเนื้อบดข้างในเป็นเนื้อบดนะฮะ
เนื้อบด อร่อยมากดีมากแล้วผมคิดว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่คุณมาร้านนี้คุณควรสั่ง
ครับผมและทั้งหมดนี้ฮะคืออาหารอิตาเลียนนะครับที่บาลอกัสลันลาแลนด์เขามีคือเขาไม่ได้มีแค่คาเฟ่ไม่ได้มีแค่อาหารไทยมีอาหารอิตาเลียนด้วยนะครับแล้วเนี้ยคุณผู้ชมครับผมก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับจากไร่ทิพย์นะครับมาให้กับพี่เจ้าของร้านด้วยครับ
ครับ ครับ อืม
ขอบคุณครับนี่ครับจริงๆอยากให้อยู่ตรงกลางนะใกล้ๆพี่โอ๊ตด้วยนี่ครับนี่ครับ
นะมาเลยครับ
สีเขียวด้วย
อ่า
สีเขียวด้วยอ่า
ในแบรนด์ในแบรนด์
คือต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยอาหารนะฮะนอกจากอร่อยแล้วมีกิจกรรมต่างๆภายนอกที่จะให้คุณผู้ชมเนี่ยพาลูกหลานมาก็ได้นะครับเพราะว่า
อืม
เอ ที วี ผมเห็นมีหลายไซส์เนาะมีไซส์ของน้องๆด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
ได้ตั้งแต่สองขวบเลย
อุ้ยก็คือครอบครัวมาเถอะมาเที่ยวกันนะเปิดเปิดเวลาไหนยังไงบ้างครับพี่ครับ
อืม
สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะวันธรรมดาแล้วก็สิบโมงเช้าวันเสาร์อาทิตย์ถึงหนึ่งทุ่ม
อ่า ครับผม ถึงหนึ่งทุ่มเนาะก็คือมี สิบโมงเช้าวันเสาร์อาทิตย์ถ้าวันธรรมดาคือ สิบเอ็ดโมงถึงหนึ่งทุ่มเหมือนกัน
ใช่
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครัับ
ขอบคุณนะคร บ
ผมบอกไว้เลยว่า พี่แพ้
มาดิตามไม่ทัน
เอาเลยเปล่า
มาดิ
ไปไปไป
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไหนคุณบอกคุณพาผมมาเท่ไง
เอ ที วี นะฮะอันนี้แซวคืออยากให้รู้เฉยๆว่าเขามีอย่างเงี้ยไว้ให้น้องๆขี่ด้วยอ่า
อ่าไม่ใช่ตัวเท่าเราเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่น้องๆตัวเล็ก
โอเค งั้นเราลุกมาคุยกันดีกว่าไหม
ใช่คือตอนนี้ผมว่าทำรถเขาพังแล้วอ่ะไปฮะคือต้องบอกว่าเรามี เอ ที วี รออยู่แล้วครับพี่โอ๊ตครับ
ครับผม
โอ้นี่ชิวๆ โอ้โห ตายแล้ว ก็ธรรมดาคือผมก็ต่อให้เฉยจริงๆผมจะควบแบบเคยเห็นไหมควบเป็นหนึ่งในหนังอะ ก็ทำได้ผมแค่ไม่ทำปล่อยเขาทำไม
จะไปทางไหนคุณดึง
เดินก่อนแล้วนะครับ
เดินครับเดินครับไม่ต้องวิ่งฮะเดินเดินก็พอฮะ
ใช่ตรงไหนดีครับบริเวณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เกษตรตราไร่ทิพย์